มาต่อ กันไกล
ไกล
อ้าวชน
ไกล
ค้อน
ค้อนเหรอ
กระดาษ
กระดาษเริ่มเทิร์นจั่ว
เริ่มหลังอีก
ไล่จั่ว จบเทิร์น
เป็นจัว ไลท์เอาจัวก่อน วิชิว
อืม
เป็นห้าสาม เออไม่มีอยู่จริง ไลท์แวมผิดตัวเนี่ย
อืม อืม เฮ้ย
แล้วก็ ตีแค่นี้แหละ
ไม่ป้องกัน
เช็ค โหเพิ่งมา
ไม่เช็คไม่เกิดเริ่มเทิร์นจั่ว
ผ่านเลยผ่านเลย
ไล่เฟยจั่ว อืม ไลท์ กิลโซบา ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งจั่วหนึ่ง โซบาโด เก็บ บวก หกพันไม่ห้าพันจั่วหนึ่ง มือหนึ่ง
อืมบาวิ่งก่อน มันเข้าเลยไหม
ดอทิเกอร์พลังขวาจั่วหนึ่ง
อยู่ไม่ได้พลังแวน
หมื่น
ตี
สามหมื่นสาม บายศูนย์ออลลี่
อ่าเข้าเลย โอ้ยเกสี่
สกิลเข้าสู่จั่วมาเลย
เดินตัว มันไม่เหมือนตอนซ้อมมะมือเนี้ยโคตรกาก อ่ะไลท์แวนแมสตาร์ไว้เลยคาราบาลหนึ่ง
โอเคครับพี่
ท็อปกล้องมาล็อกให้หน่อย ไปข้างหน้าอีกโอ้ยชีวิต ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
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 มีแค่นี้แหละ หมื่น
มือหนึ่ง อืมมือหนึ่ง ปล่อย
เช็ค เอสอง
มันไม่เช็คฮิวทิกเกอร์ฮิวไม่ได้พลังแวนการ์ด
อ่ะตีวืดตีแวนเสร็จบ้านหนึ่ง เอามือลงมาล็อกจวนหนึ่ง
โอเค
อืม จวนหนึ่ง จบเทิร์นปลดล็อก
จะเอ็นดอร์เมื่อกี้ไป
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบ
ไปไล่ ข้าง แปดใบแปด อืม ไม่จบ เอ๊ะ ไอ้นี่เตะไอ้นี่ เตะเข้าโซจุ สกิลที่มือหนึ่งใบ
อืม มันโซเลยนะ
ยิงตัวหลัง
เฮือ
แล้วก็สไตล์
คนที่บอกทิ้งอะไรก็ได้อย่างคนที่ถามทิ้งอะไรก็ได้ถึงมันสามหมด
อืมใช่ลืมไป วันวิปเปอร์ อืมมีกี่ใบครับ
มันเท่าเดิมเลยเจ็ดใบ
โอเคครับ ตัดพี่
เอ้ยแปดดิ
สองสี่หกเจ็ดใบ ไม่ใช่ยี่ห้าวิ่งอ่ะ สบายจุ
เข้า ไม่ออก
ในการโจมตีสกิลเตะรีบวนเข้าสู่เข้ากอง เตะเกตสอง
ไอตัวที่ลงมาบวกหมื่น
ใช่แล้วแวนตีอยู่สิบห้า
มาส่งได้มา
เฮ้ยมาส่งได้เหรอ ขี้ขี้ไป สวิตได้ คิด
เฮ้ย
คิดเข้าทิกเกอร์
อะไรวะ จะตายแล้วนะเนี่ย
ลองแวนเลย
นั่งแวนนะขี้ข้าง
เอาแวนเนี่ย อุ้ย
โอ้ยเสียวเล่น
เกือบ สามหมื่น กิว ลากิศูนย์
เอาศูนย์อย่างเดียวอีก
ศูนย์บอลลี่
มาเข้าเลย เคออสด้วย
โซจัว
จบเทิร์นนะ
มันล็อกใช่ไหม
อืมได้ฟอสจบเทิร์นนะ มาอะไรไปแล้วจัว โอ้
อ่าตัวฮิวไงล่ะ
my god อะไรเคออส
เอ้ยคีออนว่ะ
ไม่ลูกซื้อเยอะเดี๋ยวมันไม่แข็งนะลูก
คีออนมาแล้ว
เออเออไว้พรุ่งนี้ซื้อ
อ่ะลง
เฮ้ย
อัตบาร์ แมนเป็นสตาร์เวเดอร์เอาทอกองมาล็อกลงช่องว่าง
แล้วกลับมาเมื่อไหร่อะลูก อ๋อ
แต่หลังเลย
เอาไว้ข้างหลังวีได้บวกหมื่นจน
อ่ะซ้อมมันนะ
เออบิดหลังแวนดีกว่า
อ่าโอเค อืม
เออจะได้ไม่เป็นอันนี้ลูก ไอ้นี่ของใครอะลูกพี่แบงค์
อ๋อของผม
อ้าวทำไมไม่ดีเหรอ
อันนั้นมันอาไม่อาไม่ถึง
ใช่มัน
นี่เกิน
งั้นกดเทคแวน ระบาดหนึ่งให้ฟอร์ดไปหนึ่ง
พี่ทำน้อยซื้อไปไหนลูก
อืมคิดกันนะ มันล็อกเนี่ย
ไม่เปิดแล้ว
ลงมา
โอ้ยมามาแล้ว
วิ่งเข้าโซ่ มีข้างหน้าปลดมือนี่ก็ได้
ลีเอลอาร์มอท่าลีเอลพี่จะเล่นไหม
แล้วก็โซบาส
ตาเทสสี่เลยนะ
ยิงจัว เอาเอาสองอันนี้มา
เขาเรียกใช่ไหม
พี่เป็นคนเลือก
วิคอฟฟี่
พี่เกิดนะ
ใส่ต้นออเดอร์ หมา โอ้เล่นได้แล้ว
อืมเอาสองอันละ เลือกสองใบบ้าง
ไม่เถียง ยาสองนะฮะ
โหแรงว่ะแวนแรง
เค พี จี ปอม แต่ดี
อยู่ก็โลภอะ <laughs> ทำไมอยู่ก็โลภอีกรอบอะ
มันเลือกปลดล็อกได้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าปลดข้างหลังอีกรอบนึงแต่ว่ามันล็อกใครไม่ได้มันห้ามล็อกตัวเองเห็นปลดล็อกแล้วสวัสดยิงไหม จัวเอาฟอสมา
ไป
คนมาจัง ฝั่งนี้จะตายแล้วเนี่ยจะไม่ได้ฮิวสักใบอ่ะ อันนี้เหมือนกับใคร เกี่ยว โอเคมีการล็อกแวนบวกมืออันนี้เชียร์คีให้แวน โอเคเอาบอลตีก่อนยี่สิบ
ที่สาม
แวนตี สามสาม สองคี
เพอร์เฟกต์การ ทิ้ง
โอเคแล้วเช็คฮิวหน่อย เอานี่โอ้ไม่อยากได้เว้ย ฮิว ชิบหายแล้ว
เฮ้อ เท่าไหร่ครับ
ตีแวนสองคี แค่สี่สิบสองคี
สกิลลูกหนึ่ง
จะรอดไปถึงเทิร์นหน้าไหมเนี่ย
รอดแหละมั้ง
อ่ะจบเทิร์นแล้ว
แวนดอร์ เฮ้ยพอพระเอกมา อืม เมียว
ไม่ไหวแล้วตอนนี้ต้องดมยาดมแล้ว
ลงกิว
ทิ้งจัว ทิ้งเกียร์อะไรอ่ะ
จะเก่งเกินไปปะ
ทิ้งไปเดียว
เก่งเกินไปปะ
อืมทิ้งจั่ว
อาโบจั่ว
ยิงได้แค่เกียร์สองหรือต่ำกว่าเออโดนยิงอีกแล้ว
มีแค่ ไปเลย
อีกใบหนึ่งเอา <laughs> มีการทิ้งรวมเกตนะ แต่ได้คืนอยู่ดี
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว เมื่อกี่ใบ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบ
เอาใบ อืม ที่บอกเมื่อตีเนาะเมื่อตีใครก็ได้
ใช่มันตี
ใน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 
เธอนี้เคยไลเกสี่บังคับโซชาร์จ
หมาคอสกิล
ครบทุกอย่างแล้วถามไปก็ทาชิ
จั่วสองใบ
ปล่อยไหม
โอเค
รอบสองเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีกหกคน อีดอนยูนิก้ามาครบอะ
ยี่สิบเจ็ด
ชะตากรที่แปด
สิบแปดตี โอชาร์จ
เฮ้ย ชาร์จแบบนั้นนะ
ไอ้ระบาติออนมาไอ้นี่ก็พีจีบาติออนอยู่
แบนหน้าปล่อยเหรอ อันนี้
ได้มันมัน มันได้ชะตากรเวลา
รับก่อน โอ้ยไม่ออก
ในการโจมตี
สิบห้าเนาะ
สิบห้าเท่านั้น
อืม
ไม่แล้วพี่เห็นยังไอ้การพวกสีสองสีอะโคตรเล่นเลย
กลับมามันจะห้าม พีจีนี่หว่าอืมพี จี ไปก่อน
ไอ้ ของใหม่
ทิ้งเกรดสี่
ของ ดี เอ เอส อ่ะเออที่มันจะเป็น
เฮ้ยลองจิกว่ะ
ตัวสองสีอ่ะ
เฮ้ย
สกิล
แต่ไม่ไม่ใช่กิตเตอร์นะเป็นแบบสามัญสองสีอ่ะ
มือมือสองใบ
แดงอยู่กับม่วงออกมาแล้ว
ทุบ
แดงแดงอยู่กับม่วงออกมาแล้วบอกว่าเมื่อลงมาอะไรแล้วก็บวกห้าพันแล้วก็เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งก็กด
ไปโย กิวเกมหนึ่งบวกหมื่นห้าบวก
เลือกกดเทคหนึ่งสองคือ
อันนี้ก่อนหมื่นห้าจากแวนก่อน
โอเค
แวนตั้งก่อน
อีกเกสอง
ตั้งสกิลโซบาแล้วเก็บ
หรือว่า หรือว่าคอเกสองจากโซ
เน็กเต็ด บวกห้าพัน
มันก็เอา
จัว
มันก็เอาเขาเรียกอะไรเด่นแต่ละ
ในการโจมตีกิวตะวันหนึ่ง
แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
ปัดห้าพันห้าพีจี
เขียว
เป็นสอง
อ่าเป็นสอง
พี่คิดว่า
หมื่น
อันนี้ก็ออกไป
ราคามันจะสตองไปถึงไหนอะ
อะไรเนี่ยสี่สาม
สี่หมื่นสามเท่านั้น
นะ
โอ้ยโนการสดแล้วเนี่ย
คิดไม่คิดไม่ออกตรงที่ว่าเทามันจะเป็นอะไรเพราะเทามันเล่นกับออเดอร์
สามหมื่นสาม สามหมื่นสาม
แต่เหลืองอะไม่เล่นออเดอร์
สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดอันนั้นเท่าไหร่สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสาม
ไม่ผมว่ามันต้อง
สี่หมื่นแปด
search นะไม่แต่ว่าอยู่อะเปิด top call ไปง่ายดิ เปิด top call
อันนี้เจอเข้าอยู่ใช่ไหม
อ่าสี่หมื่นสามสี่หมื่นแปดเออเจอเข้า
เออ นี่ว่ะ
สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นสาม
สี่หมื่นสองได้
เดี๋ยวใช่เหรอสามหมื่นสาม
ใช่ปะ
หกหมื่นสามมีอะไร
อันนี้เท่าไหร่สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามไหม
ก็มีสองได
เออ
เออมีสองไดก็สองไดไง
ตรงไหนอ่ะ
เออ
บอด นิ้วไม่ได้ทางซ้าย
คิดว่าถ้ามันออกเป็นแบบ
อุ้ย
ของเทค
ปัดหมื่น
เท่าไหร่วะ
ยี่สิบสามเอง
การ์ด
เฮ้ยจบ
ปลดล็อกซะ
ถ้าไม่ใช่ออเดอร์
เห็นปลดล็อกแล้วโซยิง
ไม่ไม่ ไม่ ของ
ได้ฟอร์สเอามา
ไป
สีเทาของสีเทา search ออเดอร์ที่ไม่ที่ไม่ใช่
เอาไป พี่จะได้ฟอร์ส
กระจก
ช่องไหนวะ
อันนี้ข้อ
ไม่กลางกันเนาะ
สีเหลืองข้อจากหลุมสีเทาคอจากเด็กจบสตอง
พอเธอแล้ว
เอวาสี่
ไม่ออกวะ ดีดี
เอวาใส่สี่แล้วกูจะคอออกกูได้มาตีหน้าพวกมึง
โอ้ย
ตัวฮิวอีกแล้ว
จูฮิวอีกแล้ว
<laughs>
ซึมเศร้า
กันเทพ
แมทซึมเศร้าจัด
เป็นอะไรด้วยโมโม
เพราะพี่ไม่มีเซนส์ของการปล่อยไง
โมโมแข่ง
ไม่เหมือนตอนซ้อมเลยโกเลมเต็มเลย
เอ
<laughs> โกเลมไม่มีเลย โอ้ยเครียด
อุ้ยผมไม่มีนี่แล้วนะ
พี่ไม่
ใช่ไหม
พี่อยากได้ตัวนี้มากเลย <laughs> มาลงมา มันได้ต่อ
เออคีย์บอร์ดไม่ได้ตาเหงาเขาตอนเนี้ย
ไล่ไปเลยว้าวเมสยา
เอ้ย อะไรวะ
ที่มีโกเลมเมสยาที่ไม่มีโกเลมแม่งโคตรสู้ชีวิตอะ
ได้สองแกนเหมือนกันเหรอ
ตัวบาสเลย ดรอปชื่อต่างสองใบ
คนตัว
ขนาดดรอปยังไม่มีนั่นเลยไอตัวนักมวยอะ ชีวิตสิ้นหวังจัดอันนี้
อืม อ่า
นี่ มีแค่นี้เองเหรอเนี่ย
อืม
ไปไปสามสิบเอาสองหมื่นเอาฮิวเมื่อกี้มา
สามสิบ ไป
โอ้ไม่ฮิวแล้ว
ดอพลังเวน
โอ้ยบาส เออแมทเคออนในความซึมเศร้า
อืม
ลงมาล็อกจั่ว
เอ้ย
เวลาโดนดูด
เขียวจริงๆว่ะ
ยี่สิบสามกดล็อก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 
ล็อกปล็อกปล็อกหมื่นหมื่นหมื่น
วันหยุดก็ไปเร็วนะครับยังไม่ได้อ่านหนังสือสอบเลย
หมื่น
อ่ะ
How much
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเท่านั้น
เอาไงเอา
อยากเล่นอะไร
ยี่สิบสาม
แวนจะกินข้าวก่อนหรือว่าจะ
ได้หมดอ่ะ
แล้วแต่
เอาที่มึงต้องการ
แล้วเราแวนไปนั้นแล้วแต่
มีกี่เวฟหนึ่ง
มีตามเนี้ยมีมีแค่หนึ่งสองสามไม่มีแล้ว
อาม อาม
อย่างน้อย
โอเคก่อนโอเคการกันดีกว่า
แอฟริกานะ
เออ
เช็ค
กูเกลียดแวนไทยอ่ะ
เนี่ยบูบาร์เกอร์จัว
ไม่ไปเจอหรอก
มันไม่มีรายได้
โอ้ย
นาน
จะเล่นแวนดีอ่ะ
แตกฮิวไปไหนฮิว
หยอกหยอก
แวนดีก็ได้นะ
เขาเดินจั่วตลอดยังไง
ไม่เป็นไร
แกไม่รอดแน่
เป็นโคคิริวไปไปแวนไทยเอาอะไรอ่ะ
ไปเลยห้าหมื่น
ไม่เบื่อเล่นได้
เท่าไหร่ครับ
เอ้ยสามสี่ห้าไอ้หกหมื่น
หมดอ่ะ พูดไปงั้นแหละ
แวนดีก็ได้
อันนี้จะเป็นสองสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งอันนี้เจ็ดหนึ่งถ้ากดมาจะตีคนนี้ได้
กูอยากเล่นบัวไทย แต่แบตกูจะหมดเดี๋ยวกูต้องไปโหลดลงคอมมาเล่น
หกหมื่น หกหมื่นนะ
อ่าหกเป๊ะอันนี้เจ็ดหนึ่ง
หกหมื่นสาม
แวนไทยก็ได้มาอยากเล่นแวนไทยดิ
โอ้ ย
บูเฟกาโด
ไม่คิดด้วย
เอาเอาที่มึงอยากเล่นอยากเล่นอะไร
ไม่ฮิต
อ่ะจบเทิร์น
แวนไทย
เออแวนดีใช้โคคิริวไปใช้
ผมน่ะ
อ๋อไม่
ไฟเตอร์สีแดงไงล่ะเดี๋ยวจัว เพอร์โซนาไลท์เออไม่ใช่ยังยังยังไม่เข้าพร้อมเลย
แวนไทยเล่นจะเบื่อ
วอลแมน
เหมือนเราฟอร์มมาได้แก้ทาง
แกโดนแน่
แวนดีมัน
ต้นเกมยิงเนี่ยพี่แม่งนะพี่ได้ปลดล็อกแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
คอไต
ดมยาดมละ
เล็กเต็ด
แวนดีของกูมันคือเด็กที่วัดดวงเพียวๆ
ชุบชุบชุบ ชุบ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  เอาไป
ของครับ
ไม่กดเทคอ่าเปิดประตู
แล้วอ่ะ หลังจากบรรลุในศีลธรรมของไอ้เฮียเนี่ยกูก็รู้แล้วว่ามันคือเด็กวัดดวง
และแท็กเฟด แกไม่รอดแน่
คาวาอิ
ตียี่ห้าสามหมื่นสามหมื่นเลย
ใส่ซอง
เข้าไปดิ
ใส่สามชั้น
ทำไม่ได้ สกันเช็คขึ้น
โอ้ได้ได้ไซเคิล
อือ
ไม่อยากไปอะไร
หนึ่งโอ้ไม่ก็
ไม่ไป
ทำไมเช็คล่ะ
ไม่แข็ง
ดอโอแตก
ฮ่าฮ่า
ก็จะใส่ให้มันแข็ง